โครงการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งทักษะอาชีพ การปลูกเห็ดนางรมเทา โรงเรียนบ้านดอนปอแดงอำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนเขตสอง มีวัตถุประสงค์คือเพื่อเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยการฝึกปฏิบัติจริง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ประสบการณ์ในการนำไปพัฒนาประกอบอาชีพ ให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจ และรู้จักประหยัด และสนับสนุนกิจกรรมโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน
มาเรียนรู้วิธีการปลูกเห็ดนางรมเทากันได้เลยค่ะ ขั้นแรกสิ่งที่ต้องเตรียมได้แก่โรงเรือนเพาะเห็ดที่จัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมจากนั้นนำก้อนเชื้อเห็ดที่เตรียมไว้มาวางคอยสำรวจเชื้อเห็ดที่อยู่ในก้อนว่าเริ่มมีสีขาวขุ่นออกมาบ้างหรือยังหมั่นรดน้ำเพื่อให้ความชุ่มชื่นในโรงเพาะเห็ดเป็นประจำเช้าเย็นและปิดโรงเพาะเห็ดให้มิดชิดเพื่อป้องกันลมและแสงแดดส่องถึงเมื่อสังเกตเห็นเชื้อเห็ดที่พร้อมจะออกดอกแล้วให้ทำการเจาะรูด้านหน้าเล็กน้อยเพื่อให้เห็ดออกดอกสวยงามเราสามารถนำเห็ดที่ปลูกไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูตามชอบเลยค่ะลองทำกันดูนะคะและอย่าลืมส่งภาพมาอวดกันบ้างนะโรงเรียนบ้านดอนปอแดงขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ